มีแต่วัยรุ่นครับผมดาวรุ่งเท่านั้นเลยครับ เต็มเลยครับมาจุดลงไฟ เช้านี้ครับวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดครับ เอาครับ รถติดแล้วปะเนี่ย
เอาอยู่ทางไหน ไปได้ปะ
โอ้ ครับ วันนี้แม่นมองจุดลงทะเบียนครับผมวันนี้ มือที่สามครับมือสุดท้ายครับ นี่ครับหน้าสาขาสัตวศาสตร์ครับตึกสีเหลืองมอกาฬสินธุ์ บ่เคยมีเลยครับประวัติศาสตร์ ครับเนี่ยสัตวศาสตร์นะครับ ควายครับนะครับสวัสดีครับผมครับยูทูบเบอร์คนดังครับหมูหันฟาร์มนี่มองเฮ็ดงานบ่าวเกษตรได้ตึกเหลืองๆนี่เป็นประวัติศาสตร์เลยเนี่ย
อาจารย์รับลูกน้องเพิ่มไหมครับ
<laughs> สัตวศาสตร์แล้วมีสัตว์เต็มมือว่านนี่ฉลามชลมานอนนี่เอา
อา
คักบ่
อาจารย์รู้สึกว่า
หน้าตึกสัตวศาสตร์
มหาลัยกาฬสินธุ์จะเกินหน้าเกินตาทุกมหาลัยนะตอนนี้
สุดยอดเลยวะครับผม
อ่ารู้สึกว่านักศึกษาปีหน้าน่าจะล้นนะครับ
<laughs> ต้องขอบคุณพี่น้ำและพี่พัฒน์นะครับผมเป็นแรงบันดาลใจนำ
ครับรู้สึกว่า รู้สึกว่าอาจารย์จัดงานได้อลังการมากรอบนี้ปีหน้ากดดันไหมครับอาจารย์
ครับ ต้องบอกขอบคุณทางท่านอธิการบดีท่านคณบดีครับผมที่เพิ่นเป็นแม่งานเอาเชิญครับหมูหันครับผม
ครับผม อ๋อครับ
หมูหันหักน้องฮักน้องแพงครับมื้อนี้มันหยุดเพิ่นแล้วครับ เพิ่นเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบมา ครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง บรรยากาศเช้านี้ครับหมอโก้สวัสดีครับผมนะครับอันนี้ก็ลูกๆสัตวศาสตร์ครับ มา อ่าให้บริการลงทะเบียนครับจิตอาสาแม่นบ่แบง อาสาแม่นบ่เหมือนแห้งไป ฮึดเนาะมือสุดท้ายเนาะฮึดแล้วนี่นี่คนที่เหมือนแห้งอยู่นี่ครับเราคิดว่าเราเป็นตัวไอ้ตูนบอดี้สแลมครับ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องถามเบิ่งคลิปเด้อเราสิกระโดดไปลำโพงซ้ายลำโพงขวาอยู่ตลอดเลย เอาครับ อ่ะฟังโน่นครับมึงในสั่งมาเองได้มั้ยครับนี่ครับช่างเที่ยงครับเพิ่นใส่วิธีการใส่เลเซอร์ในการตรวจ ความสูงครับวัดความสูงแล้วก็เบิ่ง แขวนะครับอ่าเบิ่งอายุเบิ่งแขวนำ โอ้ครับบิ๊กยักษ์เลยครับนะครับ คู่คู่ตักก็มาครับนะครับ คึกคักดีครับเจ้านี้ครับผม นะครับเต็มเลยครับมองนี้บ่เคยมี เต็มเลย โอ้ครับตื่นเต้นหลายครับ มีแต่บิ๊กเบิ้มเท่านั้นเลยครับวันนี้มาครับน้องมอดก็มาครับผมแต่ละคน รู้จักกันหมดเลยครับ เริ่ม ซัดกันแล้วครับ เอาหางตวัด เต็มเลย นี่ครับมอง จุดที่ลงควายครับ แล้วก็มาลงทะเบียน นะครับ ลงทะเบียนเพื่อ ตรวจวัดครับ เขารุ่นครับ ในการประกวดครับ ผมมีหมอหนุ่มครับ มีสั่งเทียงน้ำครับผมหมอหนุ่มครับสั่งเทียงน้ำครับ นี่ครับใส่เลเซอร์ในการ ตรวจวัดเลยครับ อันนี้คือวัดความสูงแล้วก็มีการตรวจแขวน้ำครับถ้าบ่มั่นใจครับ เช็คฟันน้ำนมเช็คฟันแท้น้ำ มื้อนี้ BAOKASET เสียงสิเริ่มไปแล้วครับ สะสมมาสามสี่มื้อแล้วครับบ่แม่นว่าแต่งานประกวดควายนะครับ งานเกษตรแฟร์มีหลายมื้อครับ มีหลายกิจกรรม ที่จะต้อง พ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โชคหมานครับพ่อโชคหมาน
ครับผม
นี่ครับ พ่อของน้องมอดครับผม
ครับ
รื่นเริงฟาร์มครับพูดแล้วครับคุณมาแต่ไกลมาเลยครับมาจากอุบลพุ่นนะ
จากอุบลครับ
บ่แม่นบ่แม่นว่าอุบลแล้วฮอดเด้เนาะ
บ่ครับ บ่แม่น
<laughs> ไปอีกจักโลครับ
เลยไปอีก
เจ็ดแปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบ
แต่การพืชผลเนาะแม่นบ่ครับโอ้ไกลครับครับ
ครับผม
เดี๋ยวว่างสิไปเล่นน้ำครับ ผม
ครับผม
ครับ เดี๋ยว BAOKASET สิไปเล่นน้ำครับ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศนี้หาบ่ได้อีกแล้วครับ พี่น้องครับ เอาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ